อันนี้คือเจ็ดลบหนึ่ง เพราะฉะนั้น
สอง
วางกี่ไม้ สาม
สาม สี่ ห้า
อืม
หก
อืม
เจ็ด
เจ็ด เขาบอกว่าให้ลบออกไปหนึ่ง ลบออกไปหนึ่ง โอเค
หนึ่ง
เหลือเท่าไหร่คะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เพราะฉะนั้นเจ็ดลบหนึ่งเท่ากับ
หก
ถูกต้อง อ่ะ มาดูกันว่าถูกไหม
เท่ากับเท่าไหร่คะ วางไม้ไอติมลงไปเจ็ดอันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ลบออกไปหนึ่งค่ะเอาออกไปหนึ่งนะคะ
ลบออกไปหนึ่งเหลือเท่าไหร่คะ
เหลือเท่าไหร่คะเด็ก
หนึ่งหก
เก่งมาก
ๆหนึ่ง
หก
สอง สาม สี่ ห้า หก เพราะฉะนั้น เจ็ด ลบ หนึ่ง คำตอบคือ
เท่ากับ
หกค่ะ
หก
ข้อต่อไปค่ะ
อ่ะข้อต่อไปเก้าลบสาม
เก้า ลบ
ไป เก้าลบสาม วางไม้ไอติมกี่อันคะ
หนึ่ง สอง
สอง
สาม สี่
นี่ด้วยปะเนี่ย สี่แล้วอ่ะ
ห้า หก เจ็ด แปด
อืม เก้า
เก้า
ลบออกไปสาม
หนึ่งสองสาม
เหลือเท่าไหร่คะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เพราะฉะนั้นตอบ
หก หก
เก่งมากๆ เก่งทำไง?